ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันสตรีสากลนะครับวันที่แปดมีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับ ที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือที่ว่าการอำเภอเชียงคำนะครับห่างจากตัวจังหวัดมาก็ประมาณแปดสิบกิโลเมตรนะครับที่นี่มีอะไรดีที่นี่มีองค์กรสตรีเข้มแข็งนะครับเนื่องจากว่าทางอำเภอเชียงคำวันนี้พลังของสตรี ทุกหมู่บ้านและทุกตำบลนะครับได้มารวมตัวกันอยู่ณหน้าที่ว่าการ อำเภอเชียงคำแห่งนี้นะครับและก็ที่สำคัญอย่างยิ่งคือวันนี้มีกิจกรรมที่สำคัญ หลายเรื่องหลายประการนะครับที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาสตรีนะครับ ถ้าเราไปฟังท่านประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอเชียงคำนะครับคุณบัวหลีขันทองได้พูดถึงนโยบายในการจัดงานวันนี้ครับ
เจ้า วันนี้ก็เป็นวันสตรีสากล ซึ่งกับแม่บ้านกลุ่มพัฒนาสตรีอำเภอเชียงคำก็ร่วมกันกับพัฒนาชุมชนนะเจ้าและก็หน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ องค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยานะเจ้าก็ได้มี จัดวันกิจกรรมวันสตรีสากลขึ้นวันที่แปดวันนี้ ก็กิจกรรมของเขานะเจ้าวัตถุประสงค์ของเขาอยากให้สตรีมีความกระตือรือร้นอยากให้สตรีเนี่ยพูดถึงบทบาทของตัวเองและจะได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองในด้านชุมชน และก็กิจกรรมของเขาก็มีในเรื่องของอ่าการประกวดรำวงย้อนยุคของแม่บ้านแต่ละตำบล แล้วก็มีการฮ้องเพลงของกลุ่มพัฒนาสตรีทุกๆตำบลตัว แล้วก็กิจกรรมแห่งอย่างก็คือมีการกาดหม้อครัวแรงเอาภูมิปัญญาทุกท้องถิ่นมารวมการแสดงกันตรงนี้และจำหน่ายสินค้าโอท็อปของทุกๆท้องถิ่นตัวเจ้า
ในวันนี้นะคะวันที่ แปด มีนาวันสตรีสากลค่ะสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเชียงคำร่วมกับคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอเชียงคำได้จัดงานวันสตรีสากลซึ่งปีนี้ครบรอบหนึ่งร้อยปีวันสตรีสากลค่ะ ในงานนี้มีกิจกรรมของกลุ่มพลังกลุ่มสตรีมีการเดินรณรงค์รวมพลังกลุ่มสตรี ของอำเภอเชียงคำแล้วก็มีการจัดถนนคนเดินมีการมอบเกียรติบัตรผู้หญิงเก่งและสตรีผู้บำเพ็ญประโยชน์ และนอกจากนั้นก็มีกิจกรรมการประกวดรำวงย้อนยุค และมีการเพื่อสร้างความสัมพันธ์ สมานฉันท์ของกลุ่มพลังสตรีและก็ประชาชนพี่น้องอำเภอเชียงคำค่ะ
เจ้าก็ขอขอบคุณ ในการ สนับสนุนงบประมาณจัดกิจกรรมวันสตรีสากลครั้งนี้ก็มีทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาโดยท่านนายกไพรัตน์ ตันบรรจงแล้วก็ เทศบาลทุกเทศบาลของอำเภอเชียงคำอบตทุกอบตของอำเภอเชียงคำนะเจ้าที่สนับสนุนกิจกรรมดีๆของอันสตรีสากลมาทุกปีนะเจ้ากะในนามที่เป็นตัวแทนของกลุ่มพัฒนาสตรีอำเภอเชียงคำก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ตัวเจ้า
ครับแล้วก็ตรงบริเวณถนนหน้าที่ว่าการอำเภอนะครับทาง อำเภอและทางกิจกรรมของงานวันนี้นะครับก็ยังมีการจัด กิจกรรมนะครับถนนคนเดินนะครับเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของพี่น้องชาวอำเภอเชียงคำนะครับก็มีสินค้าอาหารประเภทอาหารและสินค้าต่างๆราคาถูกแล้วก็มากมายนะครับ ครับเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าองค์กรสตรีของ อำเภอเชียงคำนะครับทุกหมู่บ้านทุกตำบลนะครับทุกองค์กรนะครับจะมีความสามารถและมีประสิทธิภาพอย่างยั่งยืนนะครับในการพัฒนาชุมชนของตัวเองนะครับภายใต้ การดำเนินงานขององค์กรสตรีของจังหวัดพะเยาและของอำเภอเชียงคำนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าองค์กรสตรีของอำเภอเชียงคำสามารถที่จะมีความรู้ความสามารถบริหารจัดการนะครับและพัฒนาท้องถิ่นของตัวเองให้เจริญก้าวหน้า ยิ่งยิ่งขึ้นต่อไปสวัสดีครับ
เพราะความรักกันได้แต่มองกันเพียงสายตามา